มันก็ต่างกัน
ให้เพิ่นเว้านี่เฮาก็เข้าใจ เพิ่นก็เข้าใจเฮา
ตอนป้าไปอยู่ใหม่ๆแห้งกระเต็กแล้ว
บ่
เว้าคือแท้เฮาเว้า บัดยามนี้ห้องเอาห้องเอา
โดยกับสบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคน โดยก็มาพบพ่อน้องราตรีอีกแล้วมาพบพ่อน้องราตรีตอนนี้กะอยู่ที่เตาถ่านของป้านางคือเก่าพ่อแม่พี่น้องโดยวันนี้กะป้านางก็มาโกยถ่านออกเนาะโดยทั้งไอ้ซุกเพิ่นแหละโกยซอยแต่ว่าตอนนี้แจ็คเพิ่นไปใส่พี่น้อง
ไปแล้ว
<laughs> ไปแล้ว <laughs> โดย โกยถ่านยามเช้าหน่อยหนึ่งเนาะตอนนี้ก็ประมาณ8 โมงนี่แหละพ่อแม่พี่น้องเนาะสบายดีป้า
โดยสบายดี
<laughs> โดย ตอนนี้เก็บถ่านเลยวะนี่เย็นเลย
บ่อันนี้แต่เมื่อคืนนี่
โอ้ยังบ่ได้เย็นนึกว่าเย็นเลยสิเก็บซอยเลย <laughs> โดย
เคลียร์ตัวนี้ออกมาแล้วก็เคลียร์ตัวนั้นออก อย่ามาทางนี้แม่หรอก
ตึ๊บเอา เก็บถ่านก่อนหน่อยก่อนบ่ปะ
แม่น
โอ้อันนี้จะเป็นก้อนอันน้ำมันเนาะพี่น้องเลือกเอาค่ะนะ
เรียกเอา
แต่ว่าอันนี้ยังโชคสิยังบ่เย็นเนาะ
แม่นว่าท่านนี่เห็น
ไอ้ซุกเพิ่นหากะไปกี่นี่พี่น้องเนาะ เปิดคลิปบ่ทัน <laughs> โอ้มาหน่อยกันนะหักแห้งอีหลี มาหน่อยอันน้องสาวเพิ่นนะพี่น้องเนาะงามแฮง
แม่น
ซื้อหยังก็อันนี้
ท่าน ตูบเพิ่นว่า
ตูบตูบ <laughs> ซื้อก็ซื้อตูบพี่น้อง <laughs> แพงมันเด้นี่ เนี่ยหนาแล้วน้อง
เก็บเมื่อคืนนี่มันบ่เห็นหุ่งเหยียบไป นั่นน่ะคน
กินข้าวเช้าว่าป้ามื้อนี้
ป่าท่านนี่กิน
ยังบ่ทันกินข้าวเช้าเพิ่นโอ้
ถ้ากินนั่น
กินหยัง
กาแฟนมน้ำกระเจ้า
เพิ่นไปตลาดบ่
บ่แล้วน้องคุณแล้วมาแต่เพื่อน
โอ้เพิ่นอยากถ่ากินกาแฟพี่น้องเนาะเพราะว่า ข้าวนี่สิบ่ได้กินแล้วบ่นาง
กินอยู่
กินบ่
กิน
อึบมาสิตั้งกล้องมันก็พี่น้องเนาะ โดยพี่น้องเพิ่นนางเพิ่นอันนั้นนะเนาะกำลังฮด ไฟพี่น้องเนาะฮดไฟฮดอันนั้นโอ้
บ่กล้าขวดออกหลายมันนั่น
มันลมแน่เนาะ
มันลม
มันลมพี่น้อง
มันแรงที่ขวด
พัดเทละหน่อยโอ้
ไอ้ใช่ว่ามันบ่อันนั้นเด้นี่ เห็นว่ามันนั่นไฟมา
เย็นแต่ว่านี่
มันฮ้อนอยู่
ยังฮ้อนอยู่นะพี่น้องว่าถ้ามันเย็นแล้วว่าสิเก็บแต่ว่าอันนี้มันยังฮ้อน ใหม่เมื่อไรบ่ปานนางทางหัวมันน่ะ
กำลังเริ่มใหม่
ควันเป็นสีฟ้าๆแบบนั้นเลยมันกำลังสีใหม่เนาะพี่น้องแต่ว่าควันอันเป็นสี
เขาให้น้อย
ขาวธรรมดานี่เพิ่งจูด <laughs> เราถ่านไปตู้เพันการนั่นแหละเนาะ
จุด แล้วยังไปตัดผดอยู่
ทมได้ครึ่งหนึ่ง ทมไปเถอะละหน่อย ก้อนน้อยๆนี่ก็เอาแล้วเนาะเพราะว่ามันเป็นอันนั้น
แม่มันกล้าอยู่เด้
น้อยๆนี่พี่น้องดังได้เนาะแบบปิ้งนั่นปิ้งนี่นี่โอ้ทันใจ น้องม้ากันหนาหักแห้งนี่ นอนเผา
นอนเผาเลย
<laughs> นอนเผามานั่งเก็บถ่าน เอ๊ะเก็บเสร็จบ่ ปังจึ๊กอะไรเห็นจะบ่คักกลับมาใหม่ก่อน
เห็น
บ่เห็นคนงาม เห็นคักๆบ่ได้
เห็นเลย
อึ๊บ
อันนี้หัน
เก็บถ่านก้อนน้อย
ยัน มันใหม่แล้วก็เลยทุนเขียวออกมานี่ ผู้ชาย
ไอชูเป็นคนขวัดเลยบ่เป็นคนอันโกยถ่านออกเลยมือนี้
นี่ มันได้เขียวออกมาหลายไพ่หลายเพิ่นว่าพ่อก่อนเพิ่นว่า ไพ่กำลังโฮมเนี่ย
ได้เนาะค่ะว่าสี่สอบเนาะสามได้บ่ สามเป่าได้บ่
บอก
มีหอดบ่
บ่ฮอดดอก
ปากเป่าใหญ่บ่
ไม่เป่าปานมันก็บ่ได้เด้
อันนี้ก็เป่าใหญ่ได้นี่เนาะ
ใหญ่เด้
สีนี่ส่วนลายมันสีใหญ่
แม่นรุ่นกันกาเสือกาสิงบ่ใหญ่ปานใดเด้แต่ว่ามันยาวงาม
สีมา เอาเลยบ่ปลาดันตัวหน่อยกะ
เอาตัวมันพ่อนี่แหละสิแหละ
เอาตัวใหญ่แน่บ่
ตัวน้อยหลายก็บ่เอามันแล้ว
เอาบริดักหรอก
<laughs> ใจหลาย มันหลอดอะเนาะ
ปนางยังบริกินข้าวเช้าเลยพี่น้องเนาะแต่ว่าคนว่าวเนี่ยก็บริกิน
ฉันไปกินถ้ากินกาแฟ
ขากินกาแฟแล้วก็เช้าข่าวและนั่นแหละหุ่นดีนะ
กาแฟที่คนลาวเอิ้น
คนลาวห้องนะแบบว่าเอิ้นกาแฟเนาะพี่น้องแต่ว่าเพิ่นเอิ้นนี่ติดปากเนาะตีมักท่วงเพิ่นว่า อัน <laughs> เว้าแต่ภาษาไทย
อ่ะ
อันเนาะเพิ่นว่าแจ่วบักม่วง เพิ่นเอิ้นว่าน้ำจิ้มเนาะบ้านเนาะตีว่าแจ่วแจ่วธรรมดา <laughs> น้ำจิ้ม
นี่ กินมะม่วงอ่ะเด้
กาแฟบ่มานัง
กาแฟ
เออ เขาบอกกาแฟเอา
เอาคือเบียร์อันเด้เบียร์ลาวกับเบียร์ไทยมันคน
ตลกไง เอาทางเจ้าว่าจังได้สาเบียหัง
เออเนาะเบียร์เนาะทางนี้มันเป็นเบย อ่านเบิ่งแม่หรือว่าอ่ะป้าอ่านบ่ถูก
จังเลย
เบยลาว <laughs> อ้าวมันต้องมีตัวอันนั้นอันนี้มันเขาเขียนบัดเอิ้นว่าเบียร์คือกัน
มันอาจจะบ่คือกันเนาะ
บัดเขาเขียนใส่ขวดมันคือเบยลาว
ทางอัน เอาอีนี่แหละแบบว่าทางอันยังเกาะ
ก็แปลก
ทางบ้านเฮานี่กับบ้านเจ้าจะไปเบิ่งแม่อยู่ห้านเนาะ อีหยังก็บ่ได้คือกัน
มันก็อีสานอันนี้ก็อีสานลางคนเขาก็
แม่น
แต่ว่าฮู้อยู่แต่ว่าคำเว้ามันก็ต่างกัน
แต่เพิ่นเว้านี่เฮาก็เข้าใจ เพิ่นก็เข้าใจเฮา
ตอนป้าไปอยู่ใหม่ๆแฮงกระเต็กแล้ว
บ่
เว้าคือถ้าเฮาเว้านี่นะ
เป็นจังไดอันแบบว่าป้าไปตอนแรกๆดีรอหั้นนะ ทางบ้านเพิ่นหั้นนะเป็นจังไดแบบความแบบอิหยังวะเพิ่นเอิ้นว่า
ก็คือบ้าน
การเป็นอยู่คือกันบ่
ก็คือบ้านเฮานั่นแหละแต่ว่าทำมาหากินมันง่ายทางคน
บ่คือกับบ้านเฮาเนาะ
อืม
บ้านเฮานี่บ่คักเลยค่ะว่า
อืม
มันเป็นจังไดทางคุณหากินหาอยู่
อยู่ทงอยู่ท่าก็เฮาหากินก็ง่ายมีไร่มีนาก็
อืม
เขาก็บ่ได้ซื้ออีก
ทางพี่นี่แบบนอกมีแต่อันยามนี่กับกระปูเนาะพี่น้อง <laughs> กระปูกับไปหาสอนจำนั่นนะอยู่แนวกินบ่ค่อยมี
ไม่เฒ่าเอากดมา
เอาปดมาปกขายแล้ว เก็บนี่ก็ได้จะเครื่องทางแล้วนี่ <laughs> เลือกเอา
ง่าย เลือกเอา ผู้บ่าวเพิ่นกวดมากองเอาโยกไว้อยู่นี่
อืม ให้ทุกคนเห็ดเนาะกวดแล้วไปเลย
บอกให้ไปตัดไม้ค้างใบเนี่ย
อืม เมื่อเราปนางมงอันไปเก็บพื้นนี่เมื่อเรา
ยังบ่
อืม
มีผู้ มันไก่หันดิก็ต้องขี่รถไถไป
แม่น ใกล้เติบแล้วพี่น้องมองป่าเก็บพื้นอ่ะ
น้ำมีมอเตอร์ น้ำมีรถจักรกะขี่รถจักรไปก็ง่ายเนาะ
มันใกล้เนาะ
ไปเก็บไว้แล้วก็เมื่อไรจึงเอารถไปแก่เอา
พอได้
ไกลเติบได้ผู้บนรถเฮาอันบนรถจักรตาย
มองรถเฮาไปบ่ได้นะบ่
ดีอ่ะกำลังออกว่ามอเตอร์ไซค์อยู่ มัน
เพิ่นดูดเห็ดสวนมันเนาะพี่น้อง
แม่น เรียกเขาเห็ดสวนมันเมื่อไรเขาเห็ดบ้านที่ฉันกับโบหก
แต่ว่า อันแถวนั้นนะเห็ดสวนมันคือบ่งามเลย
แต่ว่าแนมไปทางคุณเห็นหนทางอันเขาบันผาดอยู่ดิ
เห็น
ซอด ซอดใส่กันอยู่เฮือนกัน
สอดเลย แต่ว่าดินแข็งนี่แบบมันบ่งามเลยเขาปลูกอะ
แม่นมันดินเป็นแข็งแข็ง
ทางนี้แข็ง มีแต่มักขี้หิน
น่ะเก็บไปเก็บมาก็หมดนะ อันนี้บ่ท่านกล้าเก็บเด้อ
อืม
เดี๋ยวเกิดไข้
มันฮ้อน เดี๋ยวสิอันมีแต่ไพ่เพราะว่าได้ถอกออกอีกแล้วเนาะพี่น้องเอ้ย
เสียหาย
เก็บเอาแต่ตัวมันเย็น นิดหน่อยแบบนี้กับป้าแบบมานางจูดแล้วก็เอามันมามกเนาะ
อืม
มกมันนะพี่น้องผักยามหนาวสับ
ไม่ใส่มัน
แต่ว่ามันนะบ่อยู่ตลาดพุ่นแหละ เอาอยู่ตลาดนี่แหละ
ไปตลาด
มันจะไปกันนะเขา ล้างมือกันบัดนี้ น้องมาเพิ่นก็โซสิหนาวบ่ มาหมุนซ้ายเพิ่น
แม่น
มาบ่งามๆหนังสือบ่ม่วนเลย <laughs> ซื้อตูบ
เจ้าของเผยท่านในมาอยู่
อืม
ผมผ่านกับท่านในแล้วเนี่ยผม
ล้างมือก่อน เล็บยาวเลยไปเก็บถ่านเนาะนั่นเนาะ
อืม ก็ลองเบิ่งซะแล้ว
เต็มเลยแบบว่าเฮาวันเก็บถ่านแล้วก็อันนั้นนะต้องได้ทู
อกหักอยู่เตาถ่าน
เดี๋ยวอกหักบอก
<laughs> เอาเปิดคลิปอยู่
ป้านางอกหัก
ป้าก็ว่าน้ำโตให้มันม่วนไปนี่ล่ะ
อกหักแบบบ่นั่นบ่ ว่าวกะสิเป็นหยัง อึบ โดยพี่น้องบัดนี้ก็ ทางไอ้ซุกเพิ่นโกยถ่านออกให้ป้านางแล้วเพิ่นก็ไปเนาะ เพราะว่าตอนนี้มันยังร้อนอยู่ยังเก็บบ่ได้
มันห่อนเก็บบ่ได้
<laughs>
สิหยิบโตเมื่อวานนี่
โอ้
ลังเถื่อหมูมาหมูชวนไปเก็บพื้นเนี่ย
โดย กระเป๋า ปูนนี่ก็ใหญ่เลยพี่น้องเนาะ
น้อย
สองทางนี่บ่เต็มเนาะป้านางเนาะ
บ่ต้องพังสีบ่ติมเลย
โดย เป๋าใหญ่นี่อันพวกแดงๆนี่แห้งคักเพราะว่านวตีก็หายใส่ตัวนี้คือกันเนาะ กระเป๋าใหญ่ๆซะดอก ผ่านเนาะ
กระเป๋าใหญ่
พวกน้องมาเพิ่นนอนแบบอ๋อนอนแบบนาหักแห้ง
หมาป้าแตงแต่ป้านางเป็นคนเลี้ยง
<laughs> เอาเพิ่นบ่อยู่ได้จ้ะ โหพี่น้องพื้นทั้งพื้นปะนางเพิ่นเนาะไม้เพิ่น เก็บมาวานนี่นำบ่ปะ
แม่
ดนพอดีพอดีเลยแบบว่าดนน้อยๆนะ แบบเฮาจูดนี่ก็งามได้ไหมอันนี้เนาะ
มันเป็นไหมตายเลยดิ
น้อย อันนี้ก็ของเจ้าบ่ทานนะ
แม่น
กระเป๋านี่2 4 6 8รวมกัน <laughs> แค่8เป๋าพี่น้อง
แต่เป้าแล้วมันเสาในเจ้ามา
เพิ่นเรียนหนาทาน
ป้าเห็ดบ่งามเลย
งามแบบนี้แหละใส่ยังงามคักแท้ <laughs> เอาไปยังสิแก้ออกอีกเอาไปกันเนาะ
อันนี้ล่ะ เห็ดบ่งามแต่ลังคนเห็ดมาเห็ดแต่เห็ด ดีมือใหม่เฮียนครับเนาะ
แบบนี้แหละมือใหม่ยังเป็นซ้ำนี่
<laughs> มือใหม่เฮียนครับค่ะว่าสี่แหละ มันก็ต้องตำลักหัวลักแพ้วไปแหละเนาะ เมื่อเช้านี้ก็เจ้ามาซื้อเอาสองศอก เขาอยากได้หาศอกไปแหละแต่ว่า
โดย
กินเงินเขาแล้วนะ
เพิ่นมาซื้อแบบเพิ่นมาจำเงินเมียนบ่
แม่น
จำเงินเมียนแล้วก็แบบ
อันพวกอันเขาอยากได้ย่อยหันเด้
โดย
มันนี่เฮาบัด อันนั้นคืนเขาบ่ได้ให้เขาสักสองศอก
<laughs> ชูมือนี่
แต่ว่าเงินเขาเพิ่นมาจำแต่ว่ากินหมดแล้ว
<laughs> กินเบิดเลยเผื่อสิขวดเนาะ
กิน
เผื่อโกยออกมา เฮาก็กินได้เบิดเลย
หมดแล้ว เงินเนาะให้ชิบอยากได้เนาะ
<laughs>
จับปั๊บแล้วมาแล้วเป็นหนี้ตี้มันนี่
เป็นหนีก็ขวดทานไส้
อันนี้เจ้าของเป็นหนี้เขา
สีใหม่เบิดเลยเนาะพี่น้องควันเขียวๆนี่
35แล้วบ่ ฮะ 35บ่แม่น
เป้าหนึ่งขึ้นเลยพี่น้องตอนนี้ก็35,000กีบ
35บ่
ตอนแรกจะเป็นเป้าหนึ่ง 30,000
โอ้ยสอบอันนี้ก็แพงเลยเนาะ
โดยไปหาซื้อสอบกันอย่างน้ำปลาเนาะ
อืม
บ่ค่อยมีแล้ว ไอซุกบ่ได้มาเนาะตอนนี้ก็มือ
ไปใช้ผู้เห็นนั่นคุณ
ผู้สาวถมตา
อยาก
หยอก
อยากเห็น
เชือกอันนี้ก็ซื้ออีกพี่น้องเนาะ มีแต่แนวซื้อเบิดเลย <laughs> กระเป๋าก็ซื้อบัตรไปขายเพิ่นน่ะเนาะแต่เขาสิได้หยัง
ง่ายสิก็ได้ บ่มี แต่เห็ดไปซื่อๆนั่งไรค่ะเขาสิว่าผ่านเลย เห็ดไปอย่างนี้เนาะ แท้ๆก็กินเงินเจ้าของนั่นแหละ มาเห็ดได้สิเห็ดยัง
หนาฐานปะนางใส่ลายแฮะ สวดเลย
สวนวะออกก็ได้
เอาออกยัง
ให้
เอาออกก็ได้ปะ
เออออกก็ได้ยากเด้อฟังนี่
สวดผลทำวะเนาะกินนี่
ให้เขาต้นแน่เห็นว่ากะ ต้นแต่เจ้าของเลย
เอาเนาะใส่ลายมันกะอันนั้นโพดอึบ เออ เบิ่งปะนางยิบเป่าถ่านพี่น้องยิบ
นี่แต่ยังบ่ได้สิ้นเด้อสิบอก เห็ดไปนี่ละ คะแนนพอจีกมันบัดเสี่ยว
เส้นน้อยเลย
บ่คืออันนั้น อันนั้นเนี่ยพอทางนั้นก็
ยิบงามอยู่แล้วเจ้ากะ งามอยู่ว่ะ
นั่นน่ะ มีผู้ชมแล้วดีใจเด้
ยิบก็ต้องให้มันงามคือคน คนยังงามเนาะ
นางเอกประจำส่องนี่
สามแถวเนาะ
เลี้ยงรถขาย โอ้ไปเอาอีก นี่แต่ที่ละเห็นก็ เป็นตะคือวะ
คือแล้ว งามเลยนะ
บทสนัดคือลาตีเลย แต่ลูกชายป้า ยิบงามอยู่แต่
สู้คนนี้งามกว่า
พอเขาเคยเห็นเนาะ
เห็ดมาแต่โดนเนาะ
ป้าได้ เป็นลูกมือกับเจ้า
เด้มาเลยน้องสาว
เอ๊ะตะแปะมาแหละถ่ายอยู่
<laughs> ตอนนี้ก็ทางป้าเพิ่นยิบถ่านเนาะพี่น้องเพราะว่า ถ้าให้ถ่านเย็น ทางนี้ก็ยังบ่เย็นอยู่ เพราะว่าเพิ่งโกย มันก็เพื่อสิเย็นเนาะ เก็บผัดว่าไพ่ขึ้น <laughs> ในกระเป๋า
ใครขึ้นเนาะ ลุกลุกอีกแหละ
<laughs>
เรียกรอดเรียกได้กับ
อะไรก็ได้
พัน
ซื้อถ่านอีกแล้ว
นั่นก็ได้ อะไรก็ได้
ไม่ว่าจะได้ไร
บ่ได้ลายหรอก
อันนี้มันเงินเขาจำเลยโบแม่นยังดอก
ตบเดียว อยู่บ้านภูมิฐานเลย อะไรเขามาเด้อ
เลย ฮะ ไม่ได้ข่าวก็จะ
โดยพี่น้องตอนนี้กับน้องสาวเพิ่นมาเลยสบายดีเด้อ
สบายดี มือนะคะ
อันนี้บอกกาแฟนะปะนาง
อัน
แม่
โอ
นี้ละเด้นี่
้
นี่เด็ก
แนวเติมพลัง
มาแต่ไกลเลยปะรักสาม
รักสามบ่เออ <laughs> มากินกาแฟได้พี่น้องเนาะ สองเอ๋ยน้องเพิ่นโอ้
ดี กินแล้วก็ดีด
เต้าเหรอ
กินแล้วก็ดีดวะ เป็นจังได้ปะนาง
ก็แซ่บอยู่เด้
แซ่บอยู่เด้ <laughs> โดยเนาะวันนี้กับพี่น้องเอ้ย
อร่อยอร่อย
ให้เพิ่นนั่นนั่งพักผ่อนเนาะเพื่อทานเย็นตอนนี้ก็ยัง
ทานเย็น
นั่นอยู่ เราสิจบคลิปไปก่อนเนาะสบายดีเด้อปานางเด้อ
เจ้ากระทม โดยสบายดี
สบายด
สีบายดี
มันยังกระจอบมาก
โดยเนาะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้กะทางปานางเพิ่นก็โกยทานอีกเนาะ น้องอาตีกะแวะมาหาทางปานางเพิ่นมื้อนี้กะเนาะโดย น้องอาตีกะสิจบคลิปไปเพียงส่ำนี้แล้วเนาะโดยคลิปนี้กะน้องอาตีไปแล้วขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี